Free Fire ชิวๆตึงๆครับทุกคน รอบก่อนได้ที่สองรอบนี้จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า มาดูกันครับ ผมบอกเลยนะ ผมเล่นเก่งขนาดที่รักก็ Zero Channel คุงยังมาขอ add friend นะครับ <laughs> อืด skin ก็ใช้ skin เดิมนะ
Let's warm up.
ผมไม่ใช่พวกชอบใช้ skin แบบสวยๆ เท่ๆสักเท่าไหร่ skin ธรรมดาก็พอแล้ว เพราะว่าเกมเนี่ย มันดูที่ skill play ไม่ได้ดูที่ skin มาฮืดอืดเค เมื่อไหร่มันจะจับคิวให้ เอ้า พูดว่าเมื่อไหร่ปุ๊บนี่มาทันทีเลยนะ
Oh no, not this place again.
ต่อยหน่อยดิขอต่อยหน่อยดิสักไฟเหรอ ขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อย ใช้เขี้ยวแล้วสู้หมัด หมัดแข็งแกร่งกว่าเขี้ยวอยู่แล้ว กระโดดเหยียบหัวเลย กระโดดอีไม่ให้ฉันเหยียบหัว ไม่ให้ฉันพากลัวบนหัวคนซะดีๆ เฮ้ยพากลัวไม่ได้อะอยากพากลัวบนหัวคนอะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้ฉันกระโดด ฉันจะกระโดดหลบ นี่ ตรงนี้แหละที่ที่พากลัว พากลัวหน่อยเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมว่าเดี๋ยว ผมจะไปที่ สถานีโทรทัศน์ครับ
What a view!
พุ่ง เล
I wish I could freeze time!
ย นี่ ไปให้เร็วไปให้ไกล เราช้าอยู่ใย เอะเอะผมเห็นเขาไปกันตรงนั้นเยอะอะ ผมน่าต้องไปทางอื่นเพราะผมน่าจะไปแย่งกับพวกเขาไม่ทันนะ ถ้าผมไปแย่งกับพวกเขาผมอาจจะตาย มาตรงนี้ดีกว่า ตอนเริ่มเกมต้องรีบเปิดเปิดโรนะ อืม รีบฆ่ารีบคิว ดูเอือกแตก ผมแตก แตกโคตรเร็วเลย เกิด ใหม่
What a view! I wish I could freeze time!
สถานีโทรทัศน์ ตอนนี้เขาน่าจะเริ่มออกจากสถานีโทรทัศน์แล้ว แต่ผมไม่ไว้ใจ ไปตรงนี้ดีกว่า หวังว่าจะยังมี item ให้อยู่นะ item จ๋ารอหนู รอหนูนะจ๊ะ item จ๋า นี่หยิบ item เลย ปืนทองเหรอเนี่ย ตอนนี้ผมค่อนข้างไม่อยากสู้กับใครนะเนี่ย ผมไม่อยากสู้เลยเพราะผมไม่ตึง ผมฆ่าได้หนึ่งคน พี่ฆ่าได้พี่ยังบอกพี่ไม่ตึงเหรอ พี่น่าจะโรคจิตแล้วมั้งเนี่ย รีกระสุนหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโหละแตก โอเคครับ ผมกากมากเลย ผมขออีกตานะครับ ขอโอกาสนะครับ ผมแตก ผมบอกแล้วนะ เอฟ ซี ทำไมผม ทำไมผมถึงเกิดมากากขนาดนี้เนี่ย ซึมเศร้า อื
Double kill.
ม พี่คนนี้โคตรเฟี้ยว เฟี้ยวจัดอะ โคตรหล่อเท่เลยคนเนี้ย แบบ ตึงอะ มาต่อกันอีกหน่อย
Oh no, not this place again.
รอบนี้ต่อยเลยครับ ให้ผมเขียวเจอการต่อยหน่อย น่าจะสวยดีนี่ขอต่อยหน่อยดิ ขอต่อยหน่อยดิ หมันไส้ ฮ่าฮ่าฉันยืนบนหัวซะ ห้ามเดินไปไหนล่ะ โดด กดโดนเล่น รอบนี้มาถึงพวกผมจะกดลงคนแรกเลยนะ ผมจะแบบกดลงเลย ไม่สนอะ จะเล่นแบบ เรียกว่าไม่สนโลกอะ กดลงทันทีเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ชุมชน
What a view!
ร่มรื่นละ กัน
I wish I could freeze time!
นี่ ร่อนลง รีบลงให้เร็ว บางคนยังไม่ถึงพื้น รีบถึง นี่ไง ลงมาปุ๊บมีปืนเสิร์ฟเลย ต้องรีบเอาปืนเข้ากระเป๋าให้เร็วที่สุดครับ ถ้าปืนเข้ากระเป๋าเร็ว มีสิทธิ์ชนะกว่าครึ่ง หืม ผมแตก โอกาสชนะกว่าครึ่งแต่ผม
What a view!
ตึงน้อย เกินไป
I wish I could freeze time!
ตึงน้อยไปแตกเกย แตกเลย พุ่งลง พุ่งลงไปให้ถึงซากุระนะ ไม่ถึงหรอก แต่ถึงหลังคา ยังพอได้ ยังพอได้ ไม่แย่ โดดลงไป เสียเลือดหน่อย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยยังมีปืนให้อยู่นะ ผมบอกเลย ผมอ่อนกากมากกว่านี้ เน้นสนุกไม่เน้นเล่น นี่แหละสไตล์ผม อืม ตอนนี้เหลือคนอยู่สี่สิบคนเนี่ยเหรอเนี่ย ทำไมคนน้อยจังเบย เฮ้ยเว้ย มีคนยิง มีคนยิง โอ้โห ไม่มีคิวซะด้วย อืม ยิงไปนัดหนึ่ง ไปหน่อย ผมว่าผมต้องขับรถชิ่งแล้ว นี่กดใช้ เลือดจะเต็ม เยี่ยมเยี่ยม ผมฮิวตัวเองได้แหละ ฮิวกรอบด้วยนะ เยี่ยม ไปกัน ผมจะซุ่มอยู่ในบ้านนะ มันน่าจะดีกว่าด้านนอก ในบ้านเป็นจุดที่ตั้งรับง่ายที่สุดละ ไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามาฆ่าคนในบ้านซะด้วย ต้องระวังตัวแค่ทางเดียวอะครับ อยู่ในบ้าน ผมระแวงมากนะเวลาเล่นเกม Free Fire เจอคน ยิงกราดไปก่อน บ้านเข้าบ้าน สวย เก็บของเสร็จแล้ว รีบเข้าบ้านก่อน มันเป็นจุดที่ดี ผมไม่อยากปะทะกับใครนะ เอาจริงๆ เพราะผมเป็นพวกขี้กลัว ผมเป็นพวกระแวง กลัวมากนะตอนเนี้ย เวลาไม่เจอคนอ่ะมันจะกลัว ผมจะต้องหาทางจัดการให้ได้ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมควรจะทำยังไง ผมไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย มองหน้าตัวเองไปก่อนละกัน มองหน้าตัวเองไปก่อนทุกคน ผมกลัว เกิดโดรน มีใครมาไหมเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ที่โดรนหาใครไม่เจอ โดรนหายไปแล้ว แบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับทุกคน ผมกลัวมาก ผมระแวง ผมไม่รู้ไงว่าผมควรจะทำตัวยังไง ในสถานการณ์เช่นนี้ ผมว่าผมไปเอาเมดิกก่อนดีกว่า รีบวิ่งกลับเข้าบ้าน วิ่งกลับเข้าบ้าน วิ่งกลับเข้าบ้าน กลัว กลัว กระโดด อืม ผมเป็นคนแบบนิสัยขี้กลัวครับ กลับมาอยู่ในนี้ก่อน ตอนนี้เหลือคนที่สิบสามคนแล้ว ทำไมคนมาฆ่ากันเร็วจัง อ๋อ แล้วคนมันเหลือน้อยแค่นี้แล้วมันน่าจะไปเหลืออยู่กันจุดอื่นไง ผมก็เลยสบายแบบนี้ คงไม่มีใครมาให้ผมฆ่าหรอกใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมกลัวมากเลยหนาวสั่นเลยเนี่ย อีน่ากลัว ผมไม่อยากแพ้ ผมจะต้องทำตัวเป็นคนที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ เอฟ ซี ภูมิใจในตัวผม ว่าผม เป็นคนที่ถึงที่สุด อืม ตอนนี้ของผมพร้อมนะ แต่ผมยังไม่ใช้ สกิลผมครบ เหตุผลก็คือตอนเนี้ย มันไม่อยากสู้ครับ จริงๆนะ มันไม่อยากสู้ ไม่ใช่แต่จะเจอคนนะนะ แล้ววงหด ต้องเดินทางไปทางนี้ เดินทางตัวเปล่าไม่ดีครับ ขับรถดีกว่า เฮ้ยคนศัตรูต้องรีบหนี หนี หนีรีบ รีบ รีบ ชิ่งหนี ซิ่งหนีเลย วิ่ง วิ่ง หลบครับ หลบตรงนี้เลย ผมกลัวนะ ผมจะไม่โกหกตัวเอง เฮ้ย มีใครยิงผม มีใครยิงผม มีคนสองคนเล็งผมอยู่ อืม ตอนนี้ผมหาทางรอดไม่ได้แล้วนะ สมองผมมันคำนวณไม่ถูก แต่ เอช พี ผมรีเจนเรื่อยๆอยู่ อาจจะถือเป็นเรื่องดี แต่เรื่องที่โดรนผมมาสแกนเจออะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มีคนอยู่ด้านบนคนหนึ่งนะ คนที่เหลือน่าจะอยู่ด้านล่าง ผมเชื่ออย่างนั้น ผมจะต้องหลบไว้นะ พบเจอเป้าหมาย กราดกระสุนไม่ค่อยโดน เคยโดนบ้าง เฮ้ย ผมแตก เฮ้ย แตกเฉย ผมแบบทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ผมแพ้ครับ วันเวลาที่หวาดกลัวผมแตกแล้ว แต่อย่างน้อยผมได้ top สิบนะเนี่ย โอเค top สิบด้วยการหนีครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี จบคลิปแล้วนะทุกคน ใครอยาก add ก็ add ชื่อมาเลยนะ ผมพิมพ์ไปให้ดราก้อนซีโร่คุงแล้วแหละ โยโย่ มาแล้ว บ๊ายบายทุกคนนะครับ